ต่อกันที่บราซิลนะครับไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อทรัพยากรทางธรรมชาติโดยเฉพาะชายฝั่งทะเลนะครับหลังจากที่เขื่อนในบราซิลเนี่ยแตกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่ามีโคลนเนี่ยไหลออกจากเขื่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไหลลงทะเลจนทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีน้ำตาลอย่างที่เห็นนี้นะครับเป็นภาพมุมสูงบริเวณปากแม่น้ำสู่มหาสมุทรแอตแลนติกทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิลซึ่งน้ำทะเลบริเวณนี้กลายเป็นสีน้ำตาลจากโคลนที่มาจากเขื่อนภายในเหมืองซึ่งแตกตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยโคลนเหล่านี้นะครับส่งผลกระทบต่อวิถีประมงของชาวบ้านและก็ระบบนิเวศในพื้นที่อย่างรุนแรงสำหรับเหตุเขื่อนแตกในบราซิลครั้งนี้นะครับเป็นเขื่อนภายในเหมืองที่มีความจุกว่า หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิก สองหมื่นห้าพัน สระมารวมกันคุณใหญ่มากนะครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นน้ำจากเขื่อนที่แตกออกมามีสารเคมีปนเปื้อนเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะครับตามที่มีการจำลองภาพนี้ซึ่งบริษัทเจ้าของสัมปทานเหมืองที่ดูแลเขื่อนได้แสดงความรับผิดชอบไปแล้วด้วยการจ่ายเงินชดเชยจำนวนกว่า
โอ้โฮ ค่ะ
หกสิบห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาทพร้อมสร้างผนังกั้นน้ำเพื่อไม่ให้สารเคมีไหลปนเปื้อนสู่ธรรมชาติอีกซึ่งนับตั้งแต่เขื่อนแตกนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบเอ็ด คนสูญหาย สิบสอง คนแต่มีผู้ได้รับผลกระทบจากทั้งเหตุน้ำท่วมโคลนทะลักรวมถึงเรื่องของสารเคมีเนี่ยหกร้อยคนอืม
ค่ะ